สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้พบกับคุณครูยิ้มในช่อง YouTube สนามนักรบโค้ชจิตอาสา ซึ่งคุณครูจะมาสรุปเนื้อหา และก็ใบงานเกี่ยวกับวิชาการงานอาชีพที่เราได้เรียนไปว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับเนื้อหาที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็คือการคัดแยกขยะในโรงเรียน วันนี้คุณครูจะพูดถึงประเภทของขยะนะครับ มาดูประเภทแรกนะครับ ก็คือขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายได้ หรือเรียกกันง่ายๆว่าขยะอินทรีย์ ขยะเหล่านี้นะครับ ก็เป็นขยะที่เกิดจากธรรมชาติ สามารถย่อยสลายได้ง่าย เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้นะครับ ในโรงเรียนเราตอนนี้ ขยะพวกนี้จะคิดปริมาณเป็นร้อยละ สี่สิบหก นะครับ จากการสำรวจเมื่อปีที่แล้ว ขยะประเภทที่สองก็คือขยะทั่วไปนะครับ ขยะทั่วไปก็ได้แก่พวก เปลือกลูกอม ถุงขนม ถุงพลาสติก เศษผ้านะครับ ฟอยล์ต่างๆ กล่องโฟมนะครับ ขยะพวกนี้ไม่คุ้มค่าต่อการนำไปใช้ประโยชน์ใหม่ เพราะฉะนั้นใช้แล้วต้องทิ้ง และก็ย่อยสลายยาก ขยะพวกนี้จะคิดปริมาณเป็นร้อยละเก้าของขยะทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรียนเรา ต่อมาครับ ขยะประเภทที่สามก็คือขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ขยะพวกนี้นะครับ เป็นขยะที่เกิดจากวัสดุเหลือใช้ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เรียกว่าขยะรีไซเคิล เช่น แก้วพลาสติก ขวดพลาสติก กระดาษ โลหะต่างๆ กล่องเครื่องดื่ม เช่นกล่องนมนะครับ ขยะพวกนี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ ได้ และก็สามารถนำไปขายได้ คิดเป็นร้อยละสี่สิบสองของปริมาณขยะที่อยู่ในโรงเรียนเรานะครับ ถ้าเราจะทิ้งเราควรจะทิ้งในถังขยะสีเหลืองครับ ขยะประเภทที่สี่ก็คือขยะอันตรายครับ ขยะพวกนี้อาจจะมีสารพิษและการปนเปื้อนที่รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะทิ้งแล้วก็นำไปกำจัดให้ถูกวิธี ได้แก่นะครับ พวกกระป๋องยาฆ่าแมลง ถ่านไฟฉาย กระป๋องบรรจุสี แบตเตอรี่รถยนต์ หลอดไฟหมดอายุ แบตเตอรี่ถ่านนะครับ ถ่านเป็นก้อน หลอดไฟหมดอายุ น้ำยาล้างเล็บ น้ำยาย้อมผม น้ำมันเครื่อง น้ำยาทำความสะอาดสุขภัณฑ์ รวมไปถึงพวกปากกาลบคำผิดนะครับ เราควรจะนำมาทิ้งในถังขยะสีแดง ซึ่งคุณครูจัดเตรียมไว้ในโรงขยะนะครับ ขยะพวกนี้จะคิดปริมาณประมาณร้อยละสามของขยะในโรงเรียนเรา ครับ สำหรับ ปริมาณขยะนะครับในโรงเรียนเราตอนนี้มีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนช่วยกันคัดแยกอย่างเช่นขยะอินทรีย์ เราก็ทิ้งลงในถังสีเขียวหรือว่าถังดำที่อยู่ในโรงอาหาร ถ้าเป็นขยะรีไซเคิลเราสามารถคัดแยกมาจากห้องเรียนเราได้เลยและนำมาฝากไว้ที่ธนาคารขยะ ขยะทั่วไปทิ้งในขยะ ถังขยะสีน้ำเงินนะครับซึ่งมีอยู่ทุกที่แล้วก็ขอความร่วมมือพวกเราลดปริมาณกล่องโฟมแล้วก็ถุงพลาสติก ที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับอันนี้ขอความร่วมมือให้เรางดการใช้กล่องโฟมและก็ถุงพลาสติกสุดท้ายขยะอันตรายนะครับเราอย่านำไปทิ้ง ตามทั่วไปสามารถนำมาฝากหรือว่ามาทิ้งไว้ที่ถังขยะสีแดงที่อยู่ในโรงขยะได้ ต่อไปนะครับเราไปดูใบงาน สำหรับใบงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ใบงาน ที่สามนะครับ ขอแก้ไข ใบงานชิ้นที่สาม เป็นใบงานชิ้นที่สามนะครับเกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้นักเรียนรู้จักวิธีการคัดแยกขยะนักเรียนจะเห็นสีต่างๆนะครับสีเหลือง นะครับให้เราใส่เป็นขยะรีไซเคิล สีเขียวให้ใส่เป็นขยะเศษอาหารหรือว่าขยะอินทรีย์ สีน้ำเงินนะครับให้ใส่เป็นขยะทั่วไปว่ามีอะไรบ้างอย่างยกตัวอย่างของคุณครูนะครับ ถุงขนมก็จะอยู่ใน ช่องสีน้ำเงินนะครับถ้าขวดน้ำพลาสติกก็จะอยู่ในช่องสีเหลืองก็คือ ขยะรีไซเคิล ส่วนสีเขียวก็จะเป็นเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้นะครับที่มีในโรงเรียนเราส่วนสีแดงก็จะเป็นขยะอันตรายซึ่งคุณครูได้ พูดไปแล้วในเนื้อหาที่สรุปมาให้เมื่อกี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใบงานสำหรับช่องทางการส่งงานก็จะมีอยู่สามช่องทางช่องทางแรกก็คืออส่ง ในห้องเรียนออนไลน์ช่องทางที่สอง นักเรียนสามารถถ่ายรูปและส่งมาในไลน์ส่งงานของครูธีรยุทธ์ช่องทางที่สาม นักเรียนเก็บชิ้นงานไว้แล้วมาส่งในวันเปิดเรียนปกติอันนี้ก็เป็นช่องทางการส่งงานครับเดี๋ยวคุณครู จะรอดูชิ้นงานของพวกเรา ครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการสรุปเนื้อหาและก็ใบงานเกี่ยวกับวิชาการงานอาชีพที่เราจะได้เรียนในสัปดาห์นี้หวังว่านักเรียนคงจะ ไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะช่วยกัน รักษาสิ่งแวดล้อมโดยการคัดแยกขยะให้ถูกวิธีสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสรุปเนื้อหาและก็ใบงานไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ